สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ผมก็จะเอาเรื่องราวของคุณสุนทรที่ได้อธิบายเกี่ยวกับยางก้อนถ้วยว่าทำไมราคายางถึงก้อนถ้วยกิโลถึง 50 บาท แต่ทำไมขายได้ 23 22 24 27 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากจะหัวเราะหรือว่าต้องร้องไห้ก็คงไม่ต่างกันนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้เข้าใจกันนะครับ ให้ทั่วถึงกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับยางก้อนถ้วยว่าได้ราคาจริงเท่าไหร่นั่นเองครับผม ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นความจริงที่เจ็บปวดจะไปโทษชาวสวนยางไม่ได้เลย คือพอลงพื้นที่หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ใน Facebook ไม่เข้าใจที่เราบอกว่าวันนี้ราคายางก้อนถ้วย 50 บาท แต่พี่น้องขายได้แค่ 24 22 บาท ยางเปียกและขายได้ 26 ถึง 27 บาท กรณียางก้อนถ้วยค้างคืน ไม่เห็นได้ 50 บาทตามที่บอร์ดสุนทรได้บอกไว้เลย ผมก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ คงเป็นความผิดขององคาพยพของพวกผมที่ไม่สามารถประชาสัมพันธ์ หรืออธิบายให้พี่น้องชาวสวนยางเข้าใจให้ถูกต้องว่า ราคายางก้อนถ้วย 50 บาท คือยางเนื้อยางแห้ง 100% หรือเรียกว่า DRC 100% นั่นเองครับ ถึงจะได้ขายในราคาที่ผมบอกนี้คือ 50 บาทนั่นเองครับผม แต่ที่พี่น้องชาวสวนยางขายยางก้อนถ้วยจากสวนก็คือ 1 ก็คือ ราคายางก้อนถ้วยเปียก 6-8 มีด DRC มันก็จะแค่ 50-54% คำนวณกลับจาก DRC 100% ที่ราคา 50 บาท ก็น่าจะขายได้ราคาใน 25-27 บาท แต่พ่อค้ามีต้นทุนทั้งค่าบริหารจัดการค่าขนส่งและบวกผลกำไร จึงหักออกไปอีก 2-3 บาท บวกกับการกด DRC ที่เรียกว่า DRC ตีนเหยียบ จึงรับซื้อกันที่ราคา 22-24 บาทนั่นเองพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางก็คงจะเข้าใจนะครับ 2 ก็คือราคายางก้อนถ้วยค้างคืน หรือ DRC ก็ประมาณ 58% คำนวณกลับจะได้ราคาที่ 29 บาท แต่พ่อค้าก็หักไป 2-3 บาท เหมือนข้อที่ 1 จึงเหลือราคาประมูลที่ 26-27 บาทนั่นเองคงเข้าใจนะครับ และก็มาข้อที่ 3 ก็คือราคายางก้อนถ้วยแห้ง DRC 75% ก็จะคำนวณกลับได้ในราคา 37 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม พ่อค้าก็จะหักค่าใช้จ่าย 1 บาท เพราะต้นทุนน้อยกว่าเหลือราคาแค่ 36 ถึง 36 บาท 50 สตางค์หรือมากกว่านั้น DRC เกิน 75% ก็อาจจะได้มากกว่านี้ตามที่ความเป็นจริงนั่นเองครับยางก้อนถ้วยแห้งผมสนับสนุนให้ทำเพราะพี่น้องชาวสวนยางจะได้ไม่ถูกโกง DRC ตีนเหยียบและช่วยลดต้นทุนเรื่องค่าขนส่งรวมทั้งไม่เป็นที่รังเกียจของสังคมที่ต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะยางก้อนถ้วยแห้งจะไม่มีน้ำหกเรี่ยราดส่งกลิ่นเหม็นเหมือนยางก้อนถ้วยเปียกอีกทั้งยังสามารถรับงบประมาณสนับสนุนจากการยางแห่งประเทศไทยเมื่อเข้าร่วมโครงการชะลอการขายยางก้อนถ้วยนั่นเองครับผมถึงจะได้ในราคาเต็มนี้ก็ไม่เต็มก็คงจะใกล้เคียงนะครับผมนี่เราก็ข่าวมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองครับผมเป็นสิ่งที่ดีถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับใครไม่เข้าใจในข้อไหนยังไงก็สอบถามหรือถามมาในคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นั่นเองครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังครับ